รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยแอร์เอเชีย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
Catherine the waitress.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม 9 โมงเช้าวันจันทร์แบบนี้ พบกับว้าวแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้แหวนก็มีนัดกับแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งเธอคนนี้เป็นนางเอกซุปตาแถวหน้าของเมืองไทย สาวพลอย เฌอมาลย์ วันนี้เราจะมาอัปเดตทุกเรื่องราวของเธอกันค่ะ แถมด้วยอีกหนึ่งแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์แพงขวัญข้าวเสวตวิมลอีกหนึ่งสาวแห่งแก๊งคุณหนูเครื่องประดับ ที่จะมาร่วม tag team เมาส์มอยแบบ exclusive สุดๆ รับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้แหวนต้องขอตัวไปพบพี่พลอยก่อนนะคะ
คุณพี่คุณน้องต้องขอแก้ตัวนะคะตอนไปฮ่องกงมัวแต่ซื้อมาคารองไงไปกินชาบูคุณพี่ไม่ทัน
ค่ะ มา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 
นี่ร้านนี้เปิดใหม่เลยรับรองอร่อยถูกใจไม่แพ้ที่ฮ่องกงแน่นอน
เอ้ยจริงๆดูดีนะดูดีดูดี
น่ารักเนาะ
เจ้าของร้านคุ้นๆด้วยเนาะเหมือนเป็นผู้กำกับใช่ปะ
ค่ะคุณไหมคะ เอ๊ะใช่ไหมคะ
ผู้กำกับบุปผาราตรีป้า
ใช่ไหม ก็เลยแบบว่านี่น่ากินมาก
ชาบูเนี่ยที่พลอยชอบเพราะว่าเป็นอะไรที่ไม่อ้วน
เออจริง
healthy แล้วก็ทุกอย่างมันคือต้มไงแล้วคือพี่พลอยชอบมากเป็นคนชอบกินน้ำซุปไงต้องเพราะร่างกายเราต้องการน้ำเยอะมาก
โอ้ โอ้ยที่นี่น้ำซุปไหลนั่นมาก
แล้วก็ผักอะไรเงี้ยมันก็ดีต่อร่างกายใช่ไหมคะการกินอาหาร
โอ้จะได้ผิวพรรณผ่อง
แล้วมันไม่อ้วนแล้วมันก็อร่อยด้วยแล้วคนไทยนี่แบบเออไม่มีใช่ไหมเอายัง
คุณเชอจะบอกว่าขุดถังแล้ว
อ๋อเหรอยังไม่มี คือยังไม่มีอ่ะเออ
ได้เดี๋ยวเราสั่งกันนะคะคุณพี่นี่แอบเมาส์มอยช่วงนี้นี่แบบว่าไปไหนมีคนทักไหมคุณหนูกรัดนี่แล้วเป็นยังไงแบบว่า
ได้ได้เลยค่ะจ๋า ว่า
feedback ละครท่วมท้นไหมคุณพี่
ช่วงนี้กระแสละครค่อนข้างดีมากเลยนะหวานแล้วก็แบบ
ใช่ไหม
รู้สึกแบบดีใจอ่ะที่แบบเออ้เราทำงานแล้วแบบเราทำงานเหนื่อยมาตั้ง7-8
โอ
เดือนแล้วก็กระแสตอบรับมันเป็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆเปิดฉากแรกอะที่คนเห็นแบบร้องไห้เยอะมากร้องเยอะมาก
อือหือ ตลอด อ้า ว น่าสงสารมาก
แต่คือแบบโชคดีไงโชคดีที่ว่าเออ partner ของเราเนี่ยเก่งอย่างอ่ะน้องจุ๋ยหรือโป๊ปทุกคนที่เป็นนักแสดงสมทบนี่คือเขาเก่งมากอะไรเงี้ยแล้วเขาช่วยส่งอารมณ์อะไรเงี้ยแต่กระดาษนี่คือตอนเล่นนะแพ้แวดทั้งวันเลยมีช่วงหนึ่งแพ้แวดแบบแวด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 จนแบบ
อืม อ่า โยนส่งอารมณ์กันสุดฤทธิ์ เออ โอ้เหนื่อยแบบว่า inner หมดพลังหมด
เหนื่อย เหนื่อย จนแบบ วันหยุดนี้ฉันจะทำเลเซอร์กระชับหน้าหน่อย คุณหมอคะเลเซอร์3 step ค่ะเอาให้แน่นเลยนะคะเอาให้เปรี้ย
เนี่ย อุ้ยแต่หน้าเด้งละตอนไม่รู้เด้งเพราะมีความรักหรือเพราะเลเซอร์กันแน่ดิฉัน
เอ้ยชาบูยังไม่มา เอาเปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องนี่ แหมตอนนี้นี่แบบหน้าเป็นสีชมพูสุดฤทธิ์เลยแล้วนี่ก็จะมีหนังด้วยเอาเลยค่ะคิดถึงวิทยา
หิวน้ำอ่ะ คิดถึงวิทยาใช่ไหม
ถูกต้อง
วันแรกของการถูกเนรเทศ โคตรเข้าใจหัวอกแดจังกึมตอนถูกเฉดหัวไปเกาะเซจู ก็เรื่องราวเกี่ยวกับคนสองคนนะคะพบรักกันผ่านไดอารี่
อ๋อ ฮะ
ซึ่งไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
จริงว่า
ใช่แต่ว่าตกหลุมรักกัน
จากแบบไปแอบอ่านไดอารี่ของกันและกันอะไรอย่างงี้อ๋อ
ใช่เดี๋ยวจะไม่ คือผู้ชายเนี่ยเขาได้ไปพบเจอไดอารี่ของผู้หญิงซึ่งเรารับบทเป็นครูแอนแต่ว่าบี้เขาก็เป็นครูสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเรื่องราวขอ
อ๋อครูแอ น อื ม
งคนแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะบอกว่าเรื่องนี้นี่เขียนโดยผ่านเรื่องจริงด้วย
อ่า น่ารัก จริงเหรอนี่คือเรื่องจริงเหรอ
ใช่ เรื่องจริง
บางอย่างไม่อาจมองเห็นมัน
เขาย้ายไปออฟฟิศที่หนึ่งแล้วเขาก็
อ่า
เจอไดอารี่ของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขียนแล้วก็ทิ้งไว้ในลิ้นชักแต่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยย้ายออกไปทำงานที่อื่นแล้วทีนี้ผู้ชายคนนั้นเขาก็อ่านไดอารี่ของผู้หญิงคนนี้ทุกวันจนรู้สึกหลงรักเลยไปตามหาพอไปตามหา
อ่าฮะ ไม่ตามหาเลยเหรอ
แล้วก็เจอแล้วก็ได้แต่งงานกันเขาก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าอ่ะมา
ลาจูอิน เอ๊ะ
ทำหนังเรื่องนี้ดีกว่าแต่ใน
ตายละ ฉันจะไปซื้อสมุดไดอารี่อ่อยไว้ทุกตู้ที่มีแบบว่าทิ้งไว้ให้หมดโอ้
คุณหนูคะ
ตายตายตาย
คุณหนูจะเขียนเป็น epic เลยไม่ว่านะคะ
เอาหมดทุกภาษาไทยอังกฤษเกาหลีเอาหมดเลยโอ้ก็เลยแบบแล้วก็แล้วอย่างนี้ในเรื่อง happy ending ละ
แล้วตลาด ไทยไม่รอดต้องเริ่มตลาดนอกตลาด
เรื่อง happy ending ละ
ไทยไม่รอดต้องเริ่มตลาดนอกตลาดนอกตลาดนอก
อันนี้ต้องเรียกคุณพี่พาน้อง go inter แล้วนะจุดนี้น้องก็แบบว่าไปไม่ค่อยเป็นนะคะแหมแล้วนี่เห็นไปถ่ายในป่าดงพงไพรนอนกับหอยทากอะไรอย่างนี้สุดฤทธิ์มันรันทดอย่างนั้นเลยเหรอ
เขินจังเลย ใช่ คือมันจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้รันทดหรอกนะคะแต่ว่ามันเป็นปกติของการออกกองถ่ายไงซึ่งแบบถ้าเราอยากได้สถานที่สวยๆแปลกตาหรืออะไรที่คนไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยเราก็ต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไปให้มันจนได้ใช่ไหมมันก็จะเดินทาง
มันแบบ อื ม อืม จนได้โลที่เด็ดที่สุด
ไกลนิดนึงลำบากนิดนึงโรงเรียนกลางน้ำ
เหรอเห็นเขาบอกมันลอยอยู่กลางน้ำ
ลอยอยู่กลางน้ำเป็นแบบโรงเรียนสาขาหนึ่งของตัวเมืองจังหวัดลำพูนแต่ว่ามาอยู่ในกลางน้ำในกลางเขื่อน
อ
แล้วก็จะแบบเรื่องราวมันก็จะโรแมนติกมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกไม่ได้แต่ต้องดู
ืม เฮ้ยน้องอยากรู้แล้วอ่ะ
จะบอกที่สำคัญเนี่ยเรื่องนี้นี่คือเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะเพราะว่า
เห็น ต้องไปเป็นครูอ่ะ
คือต้องเป็นครู
แล้วแบบเซ็กซี่ขนาดนี้เด็กจะแบบสติสตังแบบอยู่กับเนื้อกับตัวเหรอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาถ้าเป็นครูเป็นครูพละโอเคนะสอนวิชายืดหยุ่นอะไรอย่างนี้
หรือสอนวิชาแบบว่าฟิตเนสออกกำลังกาย
ฟิตเนสยืดขา <laughs> ยืดขา
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีแบบแอบแต่แกะตะเกียบโชว์มันนี้นี่แล้วคุณพี่ต้องแบบไป
เธอยืดขา
train มันอาจารย์มันครูอะไรอย่างนั้นเลยปะ
คือต้องไปเรียนนะคะ
แบบ เชอมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงว่าเชอมาต้องเรียน ขับเรือหางยาว
ฮะต้องขับด้วยเหรอในเรื่อง
ใช่ ต้องขับเรือหางยาวก็คือ คิดดูว่าเราขับไม่เป็นน่ะแต่เราต้องไปเรียนแล้วก็ที่สำคัญคือผู้กำกับบอ
อ๋อ เออ ตอนนี้
กว่า พลอยพี่มีอะไรให้ช่วยนะ เออต้องลุยไปด้วยกันแล้วล่ะแล้วอะไรอะพี่ คือ เรื่องเนี้ยมันต้องมีฉากที่พี่จินตนาการไว้นะพี่ไม่รู้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ว่าพี่ก็อยากให้มันเป็นจริงขึ้นมามันเป็นภาพความคิดของพี่อะไรเงี้ย
อ๋อแหมตีโค้งมาซะแบบขนาดนี้
คือพลอยต้อง เราก็แบบเฮ้ยอะไรอ่ะดูเหมือนแบบ
<laughs> จะเอาไปปล่อยไว้ในดง
ดูเสียวอะดูเสียวเฮ้ยเฮ้ยจินตนาการอะไรของพี่อะ
เออฟังดูแบบ เราจะลุยไปด้วยกันดูแบบ
เฮ้ยอะไรอะพี่จะให้หนูแบบทำอะไรอะเขาแบบไม่ใช่คือพี่จะให้พลอยว่ายน้ำพลอยว่ายน้ำไม่เป็นแหวน
<laughs> พี่พูดคุณพี่พูดจริงเหรอ
พลอยลอยตัวยังไม่ได้เลย พอรักในหน้าที่การงานแท้ๆถึงยอมพูดเลย พลอยหันไปอย่างนี้เลย ไม่อะไม่ว่ายแล้วก็หันไปที่อื่นทุกคนถึงขั้นแบบ
นึกภาพออกแบบไม่สำเร็จเอาใหม่
คำถามพิเศษประจำวันนี้
รู้สึกว่าบี้เขาเป็นคนที่มีชีวิตชีวามากแต่ขอเมานะบอกว่าเป็นคนขี้ฉาเป็นเด็กน่ารักทำอะไรกันอะไปไหนอะไปด้วยดิอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
เฮ้ยจริงป่ะ โอ๊ ยกลัวคนไม่สนใจแต่ละจิ้มลิ้มมากเลยอะ
กลัว ตลอดเวลาคือนางเราก็
Isuzu Mu X น้ำดื่มช้าง
พลอยว่ายน้ำไม่เป็นแหวน
พี่พูดคุณพี่พูดจริงเหรอ
พลอยว่ายน้ำไม่เป็นพลอยลอยตัวยังไม่ได้เลยพลอยจมอย่างเดียว
ไม่เป็นเหรอ เฮ้ยพูดจริงดิไม่ตายความรู้ใหม่
จริง ก็มีการเกลี้ยกล่อมให้ไปเรียนว่ายน้ำอยู่ประมาณ3-4ครั้ง
อ๋อฮะ
เอาจนได้เป็น
เฮ้ย เรื่องนี้พอเรื่องนี้ทำให้เฌอมาลย์ว่ายน้ำได้
ใช่ต้องขอบคุณ GDH ทำให้เชอร์แมนว่ายน้ำเป็นเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
ยินดีด้วยเออ
อย่างที่พลอยบอกอะแหวนพลอยถ้าแบบตั้งใจทำอะไรแล้วอะพลอยทำได้
อ๋อฮะ แต่ถ้าไม่อยากทำก็จะไม่ทำเลย
แต่ ถ้าไม่อยากทำนะให้ตายยังไงก็ไม่ทำก็ดูว่ายน้ำดิ3-4 วันเป็นเลยอะใช่แล้วก็แบบ
เออเก่งมากเฮ้ยผู้กำกับเก่งมากนะเนี่ยทำให้เชอร์มานว่ายน้ำได้
ก็จะมี ใช่ก็ว่ายนะตอนนี้ก็ไม่เริ่มไม่กลัวน้ำลึกแล้วแต่ก็ยังกลัวอยู่แต่ว่าก็เริ่มว่ายน้ำในน้ำลึกได้แล้ว
แล้วนี่ในหนังนี่ก็ต้องมีว่ายน้ำอยู่ในฉาก่แบบ
ใช ก็ถ่ายในใต้น้ำอะค่ะก็ลึกประมาณ3 เมตรอะไรอย่างเงี้ยพี่เพิ่ง
เฮ้ยแต่ 3 เมตรมันลึกมากนะคุณพี่ดูน่ากลัว
ลึกมากลึกมากแล้วก็
ประมาณเท่าเพดานห้องนี้ได้มะ
สูงลึกกว่าเพดานห้องนี้อีกเงี้ย
ต้องจูบกันใต้น้ำเหรอทำอะไร
ไม่บอก
ไอ้ที่เราคุณพี่มันต้องเป็นภาพมโนฝันฝันอะไร
ก็แต่ว่ามันเป็น ภาพที่ยากแม้กระทั่งนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติเนี่ยเขาต้องมาว่ายเพื่อที่จะเซตว่ากล้องจะถ่ายตรงจุดนี้ตรงนี้ mark จุดใช่ไหม
พูดถึงขั้นเอานักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติมาแบบ
ต้องมาเซต
blocking
ใช่ต้องมา blocking แล้วก็
โห
นักกีฬาทีมชาติยังบอกเลยว่าท่าที่บี้ว่ายเนี่ยเป็นท่าที่ยากมาก
แล้วเป็นไงร่วมงานกับน้องบี้เป็นยังไงบ้างคะน้องบี้สุกฤต
พ่อกัมบี้เฮ้ยเขาเป็นซุปตาน่ารักเลยนะ แล้วพอมาร่วมงานกับเขาเนี่ย
ใช่
รู้สึกว่าบี้เขาเป็นคนที่มีชีวิตชีวามาก
อ
แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ
ืม
ใส่ใจอะแต่
ใส่ใจยังไงคะ
ขอเมานะแบบว่าเป็นคนขี้ฉาเหมือนเด็กน่ารักนาง
เฮ้ยจริงป่ะอิจฉายังไงแบบวันนี้พลอยไม่เล่นกับเราเลยแบบอะไรอย่างงี้
น่าแบบ ทำอะไรกันอะไปไหนอะไปด้วยดิอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
โอ๊ ยกลัวคนไม่สนใจแต่ละจิ้มลิ้มมากเลยอะ
ก็ ตลอด คือเราก็คิดว่าอ้าวซุปตาอย่างเขาคงอยากเก็บตัวอยู่ในห้องไม่อยากไปไหนอะไรเงี้ยคือไปถ่ายละครได้ไปถ่ายหนังเนี่ยที่เชียงใหม่
อ๋อ อ่าฮะ
นางก็ ไปกินอะไรอ่ะอ๋อไปกินต๋องเหรออาหารเหนือไปด้วยดิไปด้วยดินี่เหรอกี่โมงอ่ะกี่โมงแล้วอะไรเงี้ยแล้วนางก็พาทัวร์นั่งสองแถวตะเวนเชียงใหม่จ้าเชื่อมัน
โอ้โถ อุ้ยน่ารัก เอ้พี่เขาคนเชียงใหม่ป่ะเขาแบบโอ่
ใช
้
และที่สำคัญนางน่ารักมากขนาดไหนปะพลอยอยากกินข้าวจิ้นเขาเรียกว่าข้าวกัดจิ้นกัดจิ้นก็คือเป็นข้าวของเชียงใหม่เหมือนเอาข้าวไปนึ่งกับตับบดเนี่ยแหละแล้วไปนึ่งจ้ะ
น่ารัก อ๋อฮะ เข้าจริง ใช่ไหมคุณน้องจะได้ อ
และทีเนี้ย
ื ม
พลอยก็อยากกินเคยพูดนานแล้วแต่พอได้ถ่ายทำการเวลาล่วงเลยไปโอ้นานเหมือนกันนะเดือนกว่าๆกับ2
อ่าฮะ
เดือนอะ
อ่าฮะ
ไม่คิดว่าวันหนึ่งข้าวกั้นจิ้นจะมาวางอยู่บนหน้าแบบ30-40ห่ออะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงดิ
โดยคุณแม่บี้
คุณแม่
เป็นเกียรติเป็นศรีกับวงตระกูลมาแล้วกัน
ไอ้ตายแล้ว อุ้ยตายแล้วเป็นแม่สามีในฝันของสาวๆเอาเข้าอะไรนะกระจิ้น
น้ำตาจีไหล ใช่ กัดจิ้นมาฝาก
กระจิ้น <laughs> กระจิ้น
น่ารักมากเขามีน้ำใจมากเลยนะ
อ๋อเอามาให้ที่กองเลยเหรอ
ใช่ใช่แล้วก็
คุณแม่ของบี้
นักแสดงเรื่องนี้ก็จะมีอีกท่านหนึ่งเป็นนักแสดงรับเชิญก็คือพี่เวีย
อ่าฮะ เวีย
ศุกลวัฒน์ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเล่นด้วยเหรอ
จริงพี่เวียมาเล่นด้วยพี่เวียมารับเชิญอะไรเงี้ยแล้วก็พี่เวียนี่ก็แบบเต็มที่มากกับการแสดงเขาเก่งมากเลยนะเป็นครั้งแรกที่ได้แสดงกับเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เขาก็น่ารักอุ้ยสองผู้ชายัสองคนนี้นะ
อ๋อ จี อืม อ่าฮะ น่าร ก
แข่งกันเอาอาหารเอาขนมกันมา
แหม
ไม่ใช่ให้เราไม่ใช่ให้เราหรือว่าแบบเอาใจคนทั้งกองอะไรเงี้ยเออโชคดีมากที่ได้ทำงานกับผู้ชายอบอุ่นทั้งสองคน
อย่างงี้เชออ้าวไม่ได้ให้ เอาจริงดิ แหมอยากไปเยี่ยมกอง ทั้งสองอุ้ยอย่างงี้พี่เวียก็มาถ่ายด้วยตลอดเลย
ไม่ต้อง พี่เวียมาพี่เวียน่ารักพี่เวียก็มาถ่ายด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่เราตอนแรกเราเก็บเป็นความลับไงแต่ตอนนี้มีหนังตัวอย่างออกแล้ว
อ๋อตา ย อ่า ฮะ คนก็รู้กันแล้วอะไรแบบนี่
ใช
้
พี่เวียหล่อและมีเสน่ห์และเข้มมาก
อ้าย เลือกไม่ถูกเลยหันไปข้างนี้ก็เวียข้างนี้ก็สุกฤษอะไรอย่างงี้
จริงค่ะ เครียดเหลือเกินช่วงนั้นทำตัวไม่ถูกแบบ ก็
ไม่รู้จะแบบเลือกคนไหนด
รู้สึกแบบคอยาวขึ้นมา
ี
<laughs> สวยเหลือเกิน
ผู้ สวยเหลือเกินแอบมองมีผู้ชายเอาใจ
<laughs> ฉันภูมิใจ <laughs> เปล่ามโนทั้งนั้นแหละเขาซื้อมาฝาก
ตายค่ะ วันนั้น อย่ามาอย่ามาตอนนี้คงไม่ค่อยมีใครกล้าซื้อมาฝากแล้วกลัวกลัวเดี๋ยวใครบินจากฮ่องกงมาแบบ
โอ้ยไม่ เขาโอ้ยเขามีคนของเขากันหมดแล้วเราเขาซื้อมาฝาก
นี่ อาจารย์เราต้องไปรอดูเองนะคะว่าจะน่ารักขนาดไหนแต่ว่าพี่พลอยการันตีว่าหนุ่มบี้ในจอหนังนอกจอหนังน่ารักทั้งคู่น่ารักใช่ไหม
น่ารักมากแล้วก็นิสัยดีมากแล้วก็
อืม
บี้เป็น ซุปเปอร์สตาร์ที่น่ารักที่สุดในโลกที่เคยสัมผัสมาใช่ใช่ใช่หมายความว่ากับงานเนี่ยเขาก็เป็นงานเป็นการกับแฟนคลับใช่ไหมแต่กับตัวเราในฐานะเป็นเพื่อนเนี่ยเขาน่ารักมากแล้วเขาเหมือนเด็กอะที่พลอยบอกว่า
จริงป้าอย่างนั้นเลยเหรอ อ๋อฮะ อ๋อ จริงป้าขี้ชา
เหมือนเด็กขี้ฉาเล็กน้อยแบบ
แบบ
มีครั้งหนึ่งที่พลอยขอเมาส์หน่อย
อ๋อฮะ
พลอยมีปลอกโทรศัพท์ glitter
อ่า
แล้วก็เขียนชื่อพลอย
อ่าฮะ
ทีนี้นางก็อยากได้
โอ้ยโจโจโจ
นางก็แบบมองๆเลยพลอยก็แบบนี่ดูสิมีชื่อเราด้วยนะมี glitter ด้วยมี rainbow เห็นปะเห็นปะนางก็แบบ
อ่า
เหรอ เหรอเหรอเหรอที่ไหนอ่ะ ก็เลยถามไปว่าอยากได้ปะล่ะ คือถามเป็นมารยาทอยากได้ปะล่ะ
อ่า อ่าฮะ
เอา ชื่อพี่นะ เราก็แบบ
เขียนบี้
กากเพชรเนี่ยนะเอาจะเขียนชื่ออะไรอ่ะกัมบี้เลยไหมล่ะเอากัมบี้เลยกัมบี้เลยเราก็แบบ
เอาจริงเหรอนั่นน่ะ
เอาจริงเออเดี๋ยวเราเลือกกากเพชรที่ดูแมนๆให้ละกันนะบี้นะ <laughs> คือนางเอาจริงนางแบบ
ไอ้โต อยากมีบ้างอะไรอย่างงี้อุ้ยตายแล้ว
นางน่ารักนางน่ารักแล้วจากนั้นพอนางได้ปลอกนางก็มาอวดนี่ไงของเรากัมบี้น่ารักเปล่าอะไรเงี้ยเราแบบ
เป็นเด็กเนาะดูแบบใสๆอ่ะตายแล้วฟังรู้สึกหลงรักบี้เบาๆโห
เออเขาน่ารักเขาใส ใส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 
ต้องใสๆไม่ได้แบบว่าเป็นแบบโอ้โหซุปตาอะไรอย่างที่หลายๆคนคิด
อืม เขาน่ารักโอ้โหแม่พาทัวร์สองแถวทั่วเชียงใหม่เชียงมันปราบปลื้มเป็นเกียรติเป็นศรีกตระกูลเหลือเกินอืม
อ่า ช่างมันปรับปลื้ม แล้วก็ได้ข้าวจิ้นด้วยนะคะ40 ห่อด้วยกันนี่พูดข้าวจิ้นเริ่มหิวแล้วนะเนี่ยตายละไม่มาอร่อยจริงๆใช่ไหมคุณพี่อุ้ยตายละ
อืม อร่อยจริงๆค่ะอร่อยจริงๆหิวอะ ไหนอะ
ขอเมนูมา ขอเมนูหน่อยนะคะ
ช่วงหน้าดีไซเนอร์คนดังแพงขวัญข้าวหนึ่งในสามสาวแก๊งคุณหนูเครื่องประดับ จะมาร่วมวงเมาส์อีกคน ห้ามพลาดนะคะ คำถามพิเศษประจำวันนี้ วุฒิศักดิ์คลินิก
อร่อยจริงๆค่ะอร่อยจริงๆหิวอะ
ตายละไม่มาอร่อยจริงๆใช่ไหมคุณพี่อุ้ยตายละ
ไหนอะ
ขอเมนูมา ขอเมนูหน่อยนะคะ
เข้าเรื่องก่อนนะคะเพื่อนๆเฮ้ยทำไมมากินร้านชาบูอ่ะก็
อะไรคะ
อะไรนะ
เราก็เพิ่งนั่นมาเพิ่งไปกินกันมา
ใช่เราไปฮ่องกงไงตอนนั้นเราก็
ก็ไปฮ่องกงไม่ยอมมาไงก็
อ๋อที่ชวนคราวที่แล้วใช่ไหม
กินอ่ะ
ใช่เราก็แบบอยากให้เขาอยู่โรแมนติกอะไรแบบ
เออกลับมาคืน
ไม่
เนี้ย
ใช่
อาชา
อะไร
เลยกลับ
อาชาค่ะ
เดี๋ยวนี้แบบว่า
ว่าไหมทำไมช่วงนี้พลอยเขาแบบดูแบบสวยเนาะ
มีออร่าเนาะหน้าตายิ้มแย้ม
ก็ต้องกินชาบูหุ่นจะได้ดูแบบนึกออกป่ะโวกแอล
เป๊ะ
โว
บาซา
มีแบบว่า
คุณน้องค่ะที่คาดผมอะค่ะ
ค่ะ ไม่คือกลัวเดี๋ยวนัดกันแล้วหาไม่เจอไง
จริงเหรอ
แต่พี่พลอยเขาบอก
นึกว่าคุณสาวรักษ์ที่อยู่มิสทีนอะ
เป็นแม่ลูกกันมันแบบเป็น DNA
เออแต่เมื่อกี้เดินมาเห็นเลยอะไม่ได้เห็นพลอยนะเห็นแหวนก่อนเออ
จริงป่ะ เห็น นี่ แบบนั่นตลอดแบบว่าเมามอยนี่พูดแล้วลืมค่ะดิฉันมาคนเดียวไม่ได้ดิฉันก็ต้องมีมาฝากเพื่อนๆด้วยกลัวเดี๋ยวจะแบบว่าเป็นแก๊งเสียสตินะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะทำไมคะ
เป็นแก๊งเสียสตินะคะ เป็นแก๊งเสียสตินะคะคุณหนูเครื่องประดับนี่เป็น
รักค่ะ
pink sapphire พลอยชมพู
ปรึกษา เอาไหม
แต่ถ้าอันนี้จะพยายามทำเป็นลูกข้าวแต่เป็นข้าวผสมเพชรนะคะ
ไหน โอ้ยน่ารักโอ้ย
เพราะเราเป็นคุณหนูเครื่องประดับ
เป็นเม็ดข้าว เม็ดข้าว
แต่ว่า นี่มันเป็นพลอยเป็นแบบว่าพลอยชมพู
อุ้ยเป็นนี่ไงเป็นเหมือนมงกุฎป่ะเป็นพลอย เออ
โหดมากอ้าว
ค่
สั่งอาหาร
นี่ไงค่ะ
ะ
ก่อนสั่งอาหารก่อน
เมนูค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาดูนะคะ
เอาอะไรดีอ่ะ
เซ็นรูปมิตรทะเลที่หนึ่งนะคะ
เอากิมจิกุ้งกระทะร้อนนะคะ
เราเอาแซลมอน spicy อ่ะ spicy แซลมอน
แหวนเอาอะไรจ๊ะ โอ้ยหิว
มันมาแล้วค่ะทุกคน นี่พาวลี่ present ชาบูจังพาเลตแต่ได้ มันดูหน้าตาแบบธรรมดาใช่ไหมคะแต่มันคือลูกชิ้นลาวาเอาตายละจะไปโปะหน้าเป็นแบบ
ข้างในมีอะไรอ่ะ อ่ะใส่
นี่มันเป็นลูกชิ้นไส้ไข่หอยเม่นไข่กุ้งแล้วก็
อ่า
อันไหนไข่หอยเม่นอ่ะ
ไข่ปลานะคะไข่แม่อันนี้
ใส่ไปค่ะ
นี่เอา
ซุปนี่เป็นซุปอะไรอะคะ
ซุปอันนี้เป็นซุปแบบเผ็ดมันจะมีหลายซุปที่นี่แต่อันนี้เป็นแบบเผ็ด
อืมไหนชิมสิ
อร่อยอ่ะนี่น้ำจิ้มก็อร่อยนะ
นี่ น้ำจิ้มก็อร่อยดู
ลองนี้
อ่ามา
อร่อยไหม นี่แล้วมันมีผสมกันได้ค่ะ
ปีที่แล้วอะที่ไปเชียงใหม่อะ
อ่า ฮะ
นึกถึงอะนึกถึงอะ
โอ้อยากไปอีกเนาะ
คือจริงๆอะตอนนั้นเราตามไปหาคิดถึงติดนี่ก็ตามมาด้วยตอนเขาไปถ่ายหนัง
ใช่ตอน แม่เรา ใช่เธอเลอค่ามากเลยนะถ่ายคิดถึงวิทยานี่
น้องไป
เราก็
เออ
เที่ยว ใครไปป่วง
ขวัญข้าวบินไปก่อนแล้วปวลิสาก็บินตามไป
เออแล้วเรางงมากเราสองคนแบบน้องมากันเราก็อยู่กันต่อ
คือจะขำที่สุดตอนกลับเนี่ยใครบางคนตกเครื่อง
นี่นะ
มันจำเวลาผิดเฉยๆเราไม่ได้ไปสายเราแค่จำเวลาผิด
เออ แต่ได้ข่าวว่ามีคนหัวเราะอยู่ที่กรุงเทพว่ะเออ
ประจานลงไอจีสุดฤทธิ์
นาง นางรอดตัวแล้วนางไปแต่เช้านะจ๊ะ
เอาจูบนางบอกคิดถูกมากที่ไม่บินกลับพร้อมแหวนเพราะไม่งั้นมันตกแน่นอนอย่างนี้
今夜の恋はタバコの先に
นี่เอาเป็นว่านะคะคุณผู้ชมเรา3คนขออนุญาตจัดการอาหารที่อยู่เบื้องหน้า
แซ่บ
เพราะว่าวันนี้เราจะต้องทำตัวสวยไปงานพรีเมียร์ของคิดถึงวิทยา
ใช่แล้ ว
เราอะเรา
เราเชิญตัวเองไปด้วย
เราสองคน
<laughs> เชิญล่าแบบฉันไม่ได้เชิญหล่อนอะไรอย่างงี้
เราเอ้ย
เรา
เราคุณครูอ่ะ
ชวนไป
คุณครู
คุณครูคะคุณครูแอ
แอ น
น
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาอยากให้เราเป็นนักเรียนหรือเปล่าเนาะ
เนาะ
หรือว่า คุณครูคะคุณครูสอนแต่ที่ฮ่องกงหรือเปล่าคะ
ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หรือหนูต้องบินไปเรียนด้วยคะ
นี่วันนี้จะมีนักเรียนมี exchange student
หนูต้องบินไปเรียนด้วยไหมคะ
นักเรียนแลกเปลี่ยนบินมาจากฮ่องก
อยากมีเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
หรือจะเอาหนูลงหม้อคะคุณครู
ง
ลงหม้อไป
เดี๋ยวต้องรอดูนักเรียนแลกเปลี่ยนมาหาอาจารย์จากฮ่องกงนะ
ลงหม้อผูกลงแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช
คะวันนี่้
นักเรียนแลกเปลี่ยน
เฮ้ยแซลมอนอร่อยนะกินปลาหอยปะเปลี่ยนเรื่อง
รอดูกัน แหมเปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็วนะคะ
หอยปะหอยอร่อยเออ
แหมยังไงก็ต้องเปลี่ยนเนียนมากเลยนี่ยังไงนะคะคุณผู้ชมทุกท่านถ้าอยากจะรู้ว่าคุณครูแอนแสนสวยจะออกมาเป็นยังไงต้องติดตามกันในคิดถึงวิทยาเข้าโรงวันที่ 20 มีนาคมนี้
มีนาคมนี้ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วย
เราจะดูกันกี่รอบดีเรื่องนี้แบบ
ดูหลายๆรอบ
5 รอบเนาะ
อ่ะโอเคได้7
หรือ7 รอบ 7 วันเลย
รอบ 7 วันนะ
มาดู
เชียร์เพื่อน
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับรายการ WOW WHANWHAN ได้ใหม่ ทุกวันจันทร์เวลา 9 โมงเช้าทาง Modern Night TV สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ คำถามประจำสัปดาห์
แพงยุกยิกอะไรเนี่ยจบยัง
ไม่จบไม่จบ
เออ
คนดูไม่ได้อะ ว่าน่ารักแต่ไม่มองหน้านะ
ทำ slow motion ด้วยนะ
ปริง
ว้าวแหวนแหวน